สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะบอกเล่าถึงประสบการณ์การทำงานของท่านอาจารย์ ผลงานและความรู้ทางศาสตร์ฮวงจุ้ยของอาจารย์วรัตนอัศกุลโกวิทนะคะ
นี่ดูวันนี้แต่งตัว
อืมวันนี้
เป็นปฏิบัติธรรมอะ
ไป ไปซ้อม
ไปหาข้อมูลหาข้อมูลเขาเรียกหาข้อมูล
ซ้อม ซ้อมก่อนหาข้อมูลด้วยแล้วก็ซ้อมด้วยก่อนที่จะ ไปอินเดียนะคะ
อืม
ต้องต้องเตรียมตัวกันยาวๆนิดนึงนานๆหน่อยนะคะ
คือ อินเดียนั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอย่างที่เคยคุยกับ
ค่ะ
เอฟ ซี ไปนะว่า ก็เราก็อยากจะพัฒนาในส่วนของรีสอร์ทของชื่อบ้านภูเขาเนี่ย
อืม
ให้มันมีกิจกรรมหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสุขภาพในส่วนของเอ่อ ทางจิตวิญญาณเรื่องคอร์สปฏิบัติธรรมะเรื่องการนอกเหนือจากการทำบุญที่พวกเราทำเป็นปกตินะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้มันมีพลังที่เป็นมงคลแล้วก็ ภาษาพุทธเรียกสัปปายะสถานนะครับทำให้เราสามารถปฏิบัติหรือว่ารับพลังได้ง่ายหรือว่าดีขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่น เคยมีเนี่ยหลวงพ่อที่เราจะเจอพรุ่งนี้เนี่ยตอน สวดมนต์เย็นเนี่ยนะครับท่านก็เคยมาปฏิบัติธรรมเขาเรียกขั้นอุกฤษไม่คือไม่หลับไม่นอนเลยนะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยที่รีสอร์ทของจุ้ยบ้านภูเขานะครับ
อืม
แล้วก็มีสถานที่หลายๆที่ที่ท่านไปนั่งวิปัสสนานั่งสมาธิแล้วบอกว่ามีพลังที่เป็นมงคลเช่นบริเวณพื้นที่ปีจักจั่น
ค่ะ
ก็เลือกคนละต้นเลยต้นไม้ใครต้นไม้มัน แล้วก็นั่งปฏิบัติธรรมไปที่นั่นก็จะให้ความสงบร่มเย็นอีกแบบหนึ่ง หรือถ้าต้องการความตื่นเต้นความลี้ลับก็ไปที่ ถ้ำไดโนเสาร์ถ้ำกาลเวลานะครับท่านก็ไปนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ในนั้น
ค่ะ อืม
เพราะว่าเวลาเราเปิดให้มีสายน้ำไหลเนี่ยมันก็จะมีอากาศที่ถ่ายเทแล้วก็ไม่อึดอัด หรือต้องการความสงบสุขแบบปิติก็ไปที่ถ้ำมุจลินวิมานมุจลินก็ได้นะครับ หรือต้องการให้ดูศักดิ์สิทธิ์ดู มีพลังตอนกลางคืนท่านก็ไปสวดมนต์บนหอพระธาตุ แต่เพราะฉะนั้นเรามีสถานที่ที่ท่านอาจารย์เตรียมไว้ให้พวกเราอย่างดีและหลากหลายมาก เราก็จะใช้ประโยชน์จากสถานที่เหล่านี้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วกัน
ค่ะ
นะทีนี้ก่อนที่เราจะเลือกคอร์สหรือว่าจะเราจะทำหลักสูตรของรีสอร์ทฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับเราก็จะต้องพยายามหาหรือว่า อะไรที่มันตรงกับจริตเราแล้วกันมันก็จะได้เป็นคอร์สที่เป็นลักษณะของเราซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีหลายที่แต่ละที่เขาก็มีเอกลักษณ์เขาก็มีลักษณะ
อืม ค่ะ
มีคุณสมบัติพิเศษนะครับซึ่งเราก็สามารถจะจับเอาคุณสมบัติเหล่านั้นน่ะมารวมกันได้แล้วก็มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพวกเรา อ่ะแล้วก็ที่เรายืนอยู่นี่นะคือการเนรมิตห้องเมื่อก่อนเป็นห้องสัมมนาตอนนี้เราก็จัดเป็นห้องพิธีการสวดมนต์นะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับการจะจัดข้างนอกเราก็เกรงว่าเดี๋ยวฝนตกแล้วไม่สะดวก เราก็เลยใช้ในห้องนี้เลย
ที่นี่ ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ ที่นี่นะคะ เราก็มาเตรียมสถานที่ไว้เพื่อที่วันพรุ่งนี้นะคะ
อืม
ตอนเย็นเราจะมีสวดมนต์แล้วก็ทำวัดเย็นร่วมกันนะคะ
อ่า อ่าถือว่าเป็นการซ้อมเนาะบอกบอกว่าบอกว่าซ้อมปฏิบัติธรรมเลยเหมือนว่าเรามีสวดมนต์ทั้งวันอ่ะอืม
แล้วก็ ส่วน ค่ะ ส่วนกำหนดการต่างๆในวันที่ ยี่สิบสอง วันวิสาขบูชานะคะ ทุกท่านก็คงเห็นกันไปแล้วนะคะ
อ่าแล้ว
ที่เราปักหมุดไว้ให้นะคะสำหรับก็จะได้ง่ายสำหรับท่านที่ จะมาร่วมงาน
อืม
และสำหรับท่านที่ยังไม่รู้มาก่อนว่าเราจะมีงานนะคะ
อืม
ก็ยังสามารถสอบถามที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาได้นะคะเพราะว่า
อืม
เอ่อเท่าที่ทราบเนี่ยก็อาจจะยังมีห้องว่างอยู่นะคะ ยังไงก็สอบถามมาได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าท่านต้องการจะมาร่วม
ยังทันยังทัน อืม
สวดมนต์กับเรานะคะ หรือว่าจะมาเวียนเทียนมาร่วมกิจกรรม โดยเฉพาะการอาบน้ำมนต์วันเพ็ญ
อ่า
เพ็ญพุธด้วยนะคะ ซึ่งน้ำมนต์เนี่ยก็ คุณทางเพจเนี่ยก็น่าจะลงให้ดูแล้วนะคะว่า
อืม
ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังของน้ำมนต์เนี่ยขนาดไหนนะ
อืม
ท่านก็เอ่ยปากมาเองเลยนะคะ
อ๋อพระอุปคุตเนี่ยเป็นทั้งปราบมารด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันเขาเรียกไตรภาคี
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของความมั่งคั่งด้วยนะครับคู่กับพระศิวลีแล้วก็พระสังกัจจาย
ค่ะเพราะในความเชื่อเนี่ยเราเชื่อกันว่าถ้าเป็นวันเพ็ญพุธนะคะก็เป็นไปได้อย่างมากที่พระอุปคุตท่านจะขึ้นมาจากสะดือทะเลนะคะเพื่อที่จะมาโปรดเวไนยสัตว์โปรดชาวโลกนะคะแล้วก็
อืม
สำหรับท่านที่มาอาบน้ำมนต์ก็จะได้รับของที่ระลึกไปซึ่งเรานำมาให้ดูแล้วเมื่อวานนะคะคุณสมบัติเราก็แจ้งไปแล้วนะคะ
อืมอ่าเป็นน้ำ น้ำน้ำเต้า นะ แล้วก็มียาอีกนะครับปกติเนี่ยอ่าที่ป๋าเตรียมไว้ให้
ค่ะ
ยาไหว้ยาครูที่เราจะไว้กินในคืนวันเพ็ญเนี่ย ก็เป็นทัศะสิบทิศ
อ๋อค่ะมหาทัศาที่เราเคยรู้จักกันนะคะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
สิทธิเออใช่ใช่
คำเหมือนเหมือนสิทธิทั้งสิบประการนะคะที่จะเกิดขึ้นกับเราก็เดี๋ยวก็เราก็จะมีคำอธิบายไว้ให้สิทธิทั้งสิบประการมีอะไรบ้าง
ทั้งสิบประการ ครับ
แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ของอาจารย์นี่ก็คงคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะคะ
ใช่นะ
ส่วนในห้องนี้นะมีทั้งเก้าอี้นั่งแล้วก็มีทั้งที่สำหรับนั่งพื้นนะคะเพราะว่า
อ่า คืออยากอยากให้ได้บรรยากาศนั่งพื้นบ้างนะครับ
อ่าใช่ ท่านที่ท่านที่อายุอายุมากแข็งเอ่อข้อเข่าไม่ดีนะคะ
อืม
เราเตรียมเก้าอี้ไว้ให้แล้วนะคะไม่ต้องกังวลนะค่ะอ่ะส่วนวันนี้นะคะเรื่องราวเนื้อหาวิชาการ
อืม
เล็กๆน้อยๆเกร็ดสำคัญสำคัญนะคะเราก็มาต่อกันเมื่อวานเราพูดกันถึงเรื่องอะไรนะคะแสงสว่าง
อ่า
แต่วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องประตูละกันเพราะว่าประตูเนี่ยเรารู้กันอยู่อยู่แล้วนะคะว่าเป็นปากพลังของทุกๆบ้านแต่ในวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยบอกไว้ด้วยว่า
เออ
ประตูเป็นตัวแทนของปาก
อืม
นะคะ ส่วนหน้าต่างนั้นจะเป็นตัวแทนของดวงตา
อืม
เพราะฉะนั้นหากบ้านใดนะคะ มีความขัดแย้งกันบ่อยๆ ทะเลาะกันบ่อยๆนะคะมีความขัดแย้งกันทางวาจาเป็นประจำนะ
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็พูดคนนั้นขัดคนนี้นะคะ
อืม
พูดจาไม่เคยลงรอยกัน หรือว่าไม่ไปทางเดียวกันเนี่ย
อืม
ให้สำรวจดูว่าในบ้านหนึ่งหลังมีประตูมากกว่าสองบานหรือเปล่า สองบานที่ว่านี่คือหมายถึงประตูทางเข้านะคะ
อ่าทางเข้าหน้าบ้าน
หมายถึงประตูทางเข้า หรือว่าประตูทางออกก็เถอะนะ คือมันมีมากเกินไป
อืม
มันมีมากเกินไป ไม่ว่าจะเข้าหรือออกนะคะ เกิน เกินสองบาน หมายถึงเกินประตูหน้าบานหนึ่ง ประตูหลังบานหนึ่ง จริงๆแล้วพอแล้วนะคะ
อืม
ถ้ามีประตูบานอื่นๆแทรกเข้ามาอีก
อืม
ยิ่งมีมากก็จะยิ่งเกิดความขัดแย้งกันมากขึ้น
อ่ะมันมีหลายปากหลายความเห็นนะก็ทำให้ทะเลาะกันมากขึ้น
อ่า ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ซื้อหมู่บ้านก็จะมีประตูลงทางเข้าลงรถ
ใช่
ประตูใหญ่ประตูข้าง
อ่า ประตูข้างออกไปสวน
อ่า ประตูออกไปครัวอ่าเนี่ยก็อย่างน้อยก็จะได้แถมมาประมาณสี่บานแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าหลังใหญ่หน่อยก็อาจจะมีห้าบาน
ถูกต้อง
เออ เพราะฉะนั้นก็
เพราะฉะนั้นคำแนะนำคือปิดประตูบานอื่นๆเสียและควรจะมีใช้งานแค่ประตูหน้ากับประตูหลังที่เราใช้งานเป็นปกตินะคะ
อืม อ่า
ส่วนประตูอื่นๆเนี่ยก็ให้ยกเลิกไป
อ่า
อืม
ทีนี้ในการยกเลิกนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆ คือทำให้มันดูแล้วไม่สามารถใช้งานได้ด้วยสายตานะครับ เช่นไปการไปติดเอาสายอยู่เนี่ยหรือตัวอยู่แม่กุญแจไปคล้องไว้ พอมองปุ๊บรู้เลยว่าประตูนี้ใช้ไม่ได้
อืม
หรือเอาอ่าอย่างอื่นอย่างใดไปขวาง เช่นมีตู้โชว์ไปขวางข้ามทะลุไม่ได้
ค่ะ
มีกระถางต้นไม้ไปตั้งขวางไว้ดูแล้วใช้งานไม่ได้ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการปิดหรือการไม่ใช้ประตูเช่นเดียวกัน
แต่ถ้าในกรณีที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยปิดประตูไปแล้วไม่มีลมผ่านเลย เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไม่แนะนำให้เปิดประตูหน้าหรือเปิดประตูหลังทิ้งไว้นะคะ
ครับ
เพราะว่าลักษณะเช่นนั้นก็จะเป็นการรั่วไหลของพลังเช่นเดียวกัน และจะทำให้การเงินเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเปิดเมื่อเข้าปิดเมื่อออกมาแล้วนะคะ
อืม อืม อืม
และก็สามารถจะแปลงให้ประตูบานอื่นๆนะคะ เป็นหน้าต่างได้ หรือว่าทำให้เป็นหน้าต่างแทน
อืม อืม นะครับ ในการทำให้เป็นหน้าต่างนะครับ เช่นการติดมุ้งลวดนะ แต่ว่ามุ้งลวดเนี้ยด้านล่างจะต้องทึบนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยประมาณสักหัวเข่า
ค่ะ
อ่า เพื่อไม่ให้พลังงานมันรั่วไหล แล้วเราก็เปิดเป็นเหมือนประตู เหมือนแบบหน้าต่างบานสูงๆนะครับ
อืม
อันนี้ก็พอช่วยได้ในการบรรเทาเพื่อการระบายอากาศที่ดีขึ้นในบ้าน
พอช่วยได้ ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นหน้าต่าง
อืม
ก็ไม่ควรจะเป็นหน้าต่างที่ใหญ่เกินไปนะคะ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีหน้าต่างเป็นหน้าต่างบานยาวจรดพื้น
อืม
แต่เรียกมันว่าเป็นหน้าต่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งชั้นสอง
อืม
สมัยนี้นะคะ เพื่อให้บ้านโปร่ง เพื่อให้บ้านสว่างเนี่ย ก็จะทำหน้าต่างขนาดใหญ่ ที่อาจจะตั้งแต่เพดานจรดพื้นเนี่ย เรียกหน้าต่างนี้ว่าเป็นหน้าต่างรั่วไหลนะคะ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันก็เป็นหน้าต่างที่ไม่สามารถจะปกป้องพลังอัปมงคล คือหน้าต่างเนี่ยควรจะเป็นเส้นทางที่รับแต่พลังมงคลเข้ามา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หน้าต่างบานใหญ่เกินไปจนถึงพื้นเนี่ย จะทำให้อัปมงคลสามารถเข้ามาในบ้านได้ด้วยนะคะ
อ่ามันก็จะคล้ายๆเป็นประตูอีกบานนึงนั่นแหละนะครับ
ถูกต้อง แล้วก็จะทำให้พลังงานการเงินเนี่ยรั่วไหลออกไปแทน
อันนี้ก็ประมาณนั้น อืม
และเท่าที่บอกอย่างที่บอกนะคะว่าหน้าต่างเป็นตัวแทนของดวงตา
อืม
ถ้าคุณต้องการมีวิสัยทัศน์ที่ดีนะคะ มีการเอ่อมองการไกล
อืม
รู้วิสัยทัศน์ดีเนี่ย อย่างแรกก็คือต้องทำความสะอาดหน้าต่างให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์และสวยงาม
อืม
กระจกอย่ามัวนะคะ
ใช่ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นมุ้งลวดก็ควรจะดูดฝุ่นบ้างทำความสะอาดบ้างนะครับ
ค่ะ
เพื่อมีการระบายอากาศที่ดีขึ้น
อืม
อืม
อันนี้เคล็ดง่ายๆสำหรับการดูแลหน้าต่างและประตูนะคะ
นะ ทำได้เลย ทำได้เลย ไม่ต้องรอนะครับ
ใช่ค่ะ
ของ
ถ้าคุณต้องการเพิ่มโชคลาภให้แก่บ้านนะคะ อย่างแรกที่สุดที่ประตูเนี่ย ควรจะได้แขวนเหรียญจีนสองเหรียญผูกด้ายแดง
อืม
จะเป็นนัยยะของการเงินในยุคนี้นะคะ ในยุคเก้า ส่วนหน้าต่างนั้นควรจะได้แขวนลูกแก้วคริสตัลผูกด้ายแดงนะคะ เพื่อเป็นการปรับพลังภายในบ้านด้วย
อ่า
แล้วก็เป็นการล้างพลังด้วยนะคะ เป็นการเพิ่มความเป็นมงคลด้วยนะคะ
อ่า ถูกต้อง แล้วก็กันอัปมงคลจากภายนอกเข้ามาในบ้านเรือนด้วย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วโดยเฉพาะนะ ป๋าแนะนำเลยถ้าเป็นหน้าต่างที่อยู่ตะวันออกหรือตะวันตกเนี่ย
อืม
ถ้าเราแขวนลูกแก้วแล้วตอนเช้าตะวันออก
ค่ะ
พระอาทิตย์จะส่องโดนลูกแก้วก็จะกลายเป็นสีรุ้งกระจายเต็มบ้านอันนี้คือความเป็นมงคล
ถูกต้อง ค่ะ
เป็นหยางที่เป็นมงคลนะครับ
อืม
หรือเหมือนกันในแขวนทางด้านตะวันตกตอนเย็นพระอาทิตย์ตกก็มีสีรุ้งกระจายเต็มบ้าน อันนี้ก็ความเป็นมงคลเหมือนกันนะครับ สามารถติดได้ทุกทุกหน้าต่างนะ ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไร อาจารย์บอกว่าการใช้ลูกแก้วคริสตัลเนี่ยเป็นยาดำนะครับ ยังไงแขวนไว้ก็เป็นมงคล เพิ่มสภาวะความเป็นหยาง มีที่เดียวห้ามเอาเข้าไปแขวนก็คือห้องนอนนะ
ค่ะ คือแต่ถ้าเป็นหน้าต่างในห้องนอนล่ะ
อืม ไม่ควรดีกว่า
ได้ไหม ไม่ควรนะคะ
นะครับ
คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าบ้านไหนนะ มองออกไปข้างนอก แล้วเห็นการก่อสร้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาคารหรืออะไรก็ตามนะคะ
อืม
หรือว่าบ้านข้างๆเนี่ยมีการก่อสร้างอยู่
อืมอืม
ตรงข้ามหน้าหลังได้หมดนะคะ ก็สามารถแขวนลูกแก้วคริสตัลไว้ เพื่อที่จะป้องกันอัปมงคลที่มาจากภาวะการก่อสร้างนั้นได้เช่นเดียวกัน
อ่ะนะ
นะ
วันนี้ก็เยอะแล้วนะครับสำหรับเคล็ดความรู้
ค่ะ
สามารถนำไปใช้ปฏิบัติได้เลยนะครับ เห็นผลยังไง คอมเมนต์มาที่เพจก็ได้ หรือว่า
อืม
อ่า แจ้งให้ทีมงานทราบก็ได้นะครับเราจะได้
ค่ะ
อ่า นำประสบการณ์หรือความรู้นี้ไปแชร์ต่อ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะครับ
งั้นอย่างนั้นวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ
อ่ะ ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ